สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงมื้อนี้มีแนวทางของพ่อเดชมาฝาก เพิ่นให้ว่าถ้าศูนย์มาบน มาศูนย์หยัง ถ้าห้ามาล่างมาห้าหยัง เพิ่นฟันธงมาให้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ หาตัวจับมาให้เจ๊แดง พ่อเดชหรืออาจารย์เดชขอนแก่นนะคะเนาะเพิ่นก็ลงคลิปช่องเจ๊แดงลงบ้างบ่ลงบ้าง แต่ว่าเพิ่นส่งมาให้เจ๊แดงทุกงวดค่ะ เจ๊แดงก็มองๆอยู่นะคะมื้อนี้ได้โอกาสดีก็บางครั้งเจ๊แดงก็ลงให้อยู่ถ้าบ่ลืมหรือถ้าบ่ยุ่งยากเนาะถ้าสบายดี ถ้ายุ่งยากถ้ามันยุ่งเจ๊แดงก็บ่ได้ลงให้ทุกงวด เจ๊แดงก็เบิ่งอยู่ว่าเลขเข้าหรือบ่เข้าเนาะ มาเที่ยนี้เพิ่นจับให้ศูนย์หน่วยห้าหลักหน่วยล่างศูนย์หลักหน่วยบน เพิ่นจับมาให้เจ๊แดงว่ามีตัวใดเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดง มื้อวานลงคลิป เจ๊แดงก็บ่ได้เสียงดังปกติเนาะก็คือคนป่วยอยู่เสียงบ่ดัง ท่านผู้ชมว่าบ่ได้ยินบ่ได้ยิน ท่านผู้ชมอาจสิ อาจสิอยู่นำเครื่องหรืออยู่ในรถที่จริงอะดังอยู่ค่ะ ดังอยู่ แต่เสียงท่าน แต่เสียงอั่นเจ๊แดงอาจสิบ่ดัง เสียงเจ๊แดงอาจสิบ่ดังมาก เพราะว่าบ่มีพลังบ่มีกำลังที่จะเว้าเสียงดังเนาะค่ะ ก็เว้าเสียงอ่อยๆๆเนาะบ่มีบ่ใช้พลังบ่ได้ อะไรคะคนสวย
ข้าง
อะไรคะคนสวย ขอเงินไปหยังคะ
ไปซื้อลูกโป่งจะอาบน้ำ
แน่สิไปเล่นแต่ห้องน้ำยาย <coughs> เอา <coughs> ทอนไหม
ดูสิ ดูหัวยายหนู้ใส่โบให้
โอ ย เออ พอแล้วลูก โบของขวัญแบน
ขอบคุณนะคะ
คือว่าใส่ทั้งหนังสิท่านผู้ชมเบิ่งปิด ปิด ปิด ให้สนิท อืมบ่น้ำลูกน้ำหลานกับเมื่อยค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ เดี๋ยวเจ๊แดงพาไปเบิ่งจานเดชเจียนเดชสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์ให้ด้วย ค่ะท่านผู้ชม <coughs> เสียงบ่มีก็ขอโทษขออภัยค่ะ ท่านจะอาจทำงานอยู่ในที่บ่เงียบมันก็เลยบ่มีเสียงเนาะ อาจารย์เดช เจ๊แดงเอิ้นแต่พ่อเดชเนาะ หลายคนเอิ้นอาจารย์เดช เลขเพิ่นก็มีค่ะ เพิ่นให้ล่างมาเน้นๆตรงๆเลยบ่ต้องกลับค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิจับถ้าศูนย์มาศูนย์หลักหน่วยเนาะ ศูนย์ หลักหน่วย เพิ่นจับให้ตัวนี้ค่ะ หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ นี่ค่ะ ถ้าห้าหลักหน่วย นี่คือบนเนาะค่ะบนบน ล่าง ห้าหลักหน่วย ห้าหน่วยเพิ่นให้ ตัวนี้ค่ะ เจ็ดห้า เก้าห้า หนึ่งห้า แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วเพิ่นมีเลขของเพิ่นอีกล่างตรงๆไม่ต้องกลับเพิ่นบอก อันนี้คือบน อันนี้คือบนนะคะ อันนี้คือล่าง ล่างตรงๆไม่ต้องกลับ ล่างตรงๆของพ่อเดช หรืออาจารย์เดชเนาะ เด่นศูนย์เพิ่นว่าล่างเพิ่นเด่นศูนย์ เด่นศูนย์ บน บนเด่นศูนย์ ที่ อันนี้ เพิ่นจับคู่ให้ให้ ใจ ผู้ใหญ่ใจดีให้มาศูนย์หลักหน่วย แล้วก็ห้าหลักหน่วยล่างนะ กับศูนย์หลักหน่วยบนนะ พ่อเดชเพิ่นให้จับตัวนี้ค่ะ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เท่านั้นเนาะ แล้วก็ถ้ามาหาเพิ่นเจ็ดห้า เก้าห้าสองห้าแค่นั้น เจ๊แดงจับให้ท่านผู้ชม ตัวเดียวคือกันค่ะ สองห้าค่ะ ปู่วัดป่าเพิ่นให้เจ๊แดงมา ปู่วัดป่าให้เจ๊แดงมานะ ล่างตรงๆ ของพ่อเดชปักหลักศูนย์ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ หลักศูนย์ เพิ่นให้ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ เจ็ดหก นี่ค่ะ ล่างตรงๆพ่อเดช ศูนย์ อันนี้ของพ่อเดชเด้อโดยเฉพาะ นะ อันนี้เพิ่นจับให้ที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าหวย มีที่มานะเลขมีที่มานะ นะคะ ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะ ขอโทษขออภัยที่เจ๊แดงอาจจะบ่มีเสียง ยังเมื่อยอยู่ค่ะ เมื่อย ทำอะไรไม่ได้เลยช่วงนี้ ยังเพลียยังอ่อนเพลียเมื่อวานไปโรงพยาบาล ก็แทบไปไสบ่ได้ไปตึกนั้นแล้วก็บ่ได้ไปตึกใดอีก บ่มีแรงฮอดสิย่างไปโน่นไปนี่ ไปกินข้าวกินน้ำ อยู่กับที่ ค่ะ สองโอ้เจ๊แดงให้สองห้าเพิ่มมาสองห้าตัวเดียวเพราะว่าปู่ ปู่วัดป่าเพิ่นให้มาสองห้าค่ะข้างล่างตัวเดียวเนาะ ก็ เจ๊แดงก็มักอยู่ ก็ซื้อไปแล้ว เพราะว่าเข้ากันก็ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย ถ้าตัวนี้มาเจ๊แดงก็สิเสริม เสริม ว่า สี่ศูนย์ สองศูนย์ น่าจะ ติด เก้าศูนย์ เก้าศูนย์นี่ติดไปแล้วค่ะ เพราะไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยมาสองสี่เก้าน่ะ ถ้าศูนย์มาหลักหน่วยก็ได้แก่สี่ศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์ ความเป็นไปได้นี่ก็สิเก้าศูนย์สี่ศูนย์ สองเอาไปเป็นหลักร้อยถ้าเป็นหลักร้อยก็ สองสี่ศูนย์สองเก้าศูนย์ สองสองศูนย์ เป็นได้เนาะ เป็นได้บ่ทุกโตถ้าคนโชคดีค่ะถ้าคนโชคบ่ดีก็บ่ถูกอย่างเจ๊แดงเดี๋ยวนี้โชคก็ยังบ่ดี ยังบ่ทันอยากซื้อหลายค่ะ ยังไม่ทันอยากเสี่ยงโชคมาก บ่ซื้อหลายค่ะเพราะว่าดวงกำลังเจ็บป่วยเสียเงินอยู่ค่ะ ดวงเสียเงินด้วยเจ็บป่วยด้วยด้วยก็เลยไม่ ค่อยจะเล่นหวยเท่าไหร่เลยค่ะ ซื้อพอได้ลุ้นได้เบิ่งนำเพิ่น นิดนิดหน่อยหน่อยซะก่อน ไว้ให้สุขภาพดี ให้รอเงินเข้าให้จังหวะโอกาสเข้าฟ้าเปิดก่อนราหูเปิดก่อนเนาะราหูทับตอนนี้มันยังอึมครึมยังมืดมิดอยู่ ถ้าราหูเคลื่อนย้ายออกฟ้าคงสว่างคงเป็นวันของเราเนาะ ความเชื่อ ก็ลองเชื่อเบิ่งเพราะว่ามันก็แม่นอีหลีบ่ได้เนาะ ราหูเปิดราหูย้ายแล้วก็อาจสิได้ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ อันนี้คือหวยพ่อเดชเนาะ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดหก เจ๊แดงฝันว่ามื้อวานนี้นอนกลางวัน นอนกลางวันฝันว่าเดือนสกาวเข้ามาในห้องแล้วเลขออก เลขออกแล้วเจ็ดหกว่าซั่นเด้ เฮ้อเลขออกเจ็ดหก เห็นเป็นโตพู้นเดะ เห็นเป็นโตเจ็ดหก โอ้ยแม่ถูกอยู่ ถูกอยู่บ่หลายว่าซั่น เพราะว่าซื้อของแม่สว่างไว้เนาะ จะมีเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะ บัดแม่สาวเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปดับหั้นนะ มันคือเขาเลขดับเพิ่น แต่คนก็ซื้อหลายหลายเจ็ดหกค่ะ ก็เพราะฉะนั้นอย่าปิดโอกาสตัวเองก็ซื้อไว้เถอะ ตัวอื่นเรายังซื้อเราไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหน คนให้อยู่นี่คนหมุนอยู่บางกอกเนาะค่ะ ออกได้ทุกอย่าง ถ้าออกได้ตามที่เราคิดนะเราก็ถูกเราก็รวยเพราะเลขแล้วเนาะ ส่วนมากออกตัวที่เราไม่คาดคิดคาดฝันทั้งนั้นเลย ค่ะ สนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ เซรั่มนาโน เซรั่มหน้ากระจก เซรั่มหน้าใส ใส่แล้วหน้าใส เดือนสกาวก็ใส่ น้องคำแพงก็ใส่ แม่น้องคำแพงก็ใส่ มดก็ไปใส่แล้วเนาะ เจ๊แดงก็ใช้อยู่เมื่อคืนนี้หน้าก็ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ หน้าก็ดีนะ ป่วยหน้าก็ดีเด้ น้ำหนักลดลงห้ากิโล ก็ถือว่าดีก็ถือว่าผอม ใช้ก็ใช้เซรั่มนาโน เซรั่มหน้ากระจกนั่นล่ะ ก็ใช้ตลอด เดือนสกาวใช้เบิดสองกระปุกล่ะ เจ๊แดงยังบ่เบิดพอปุกอยู่ เนาะ เพิ่นใช้ทาทั้งกลางวันกลางคืน สนใจครีมก็ทักมาค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ สบู่เจ๊แดงเอาไปขายก็ได้ค่ะ ก้อนละแปดสิบบาท ถ้ายี่สั่งยี่สิบก้อนเนาะ ยี่สิบก้อนแปดสิบบาท ก้อนละแปดสิบบาท ก็พันหกร้อยบาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้พันพันสองร้อยบาท สบู่สีส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำ สบู่สีขาวหน้านุ่มนวลสดใส แลดูอ่อนวัยหน้าเหมือนก้นเด็กนะ หน้าทำให้เป็นก้นเด็ก มีวิตามินอี วิตามินซี มีมอยเจอร์ไรเซอร์ นะคะ เสริมคุ้มกันความงาม ยาบำรุงสายตายาแคลเซียม เจ๊แดงสิบ่มีพลังเว้า ขอให้ท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน บนหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ เจ๊แดงเสริมสี่ศูนย์สองศูนย์ เบิ่งซื้อสิซื้อบ่ความเป็นไปได้ก็น่าสิซื้อนะคะ แล้วก็สองห้า นี่ปู่วัดป่าให้มาแล้วก็พ่อเดชเพิ่นให้เจ็ดห้าเก้าห้าหนึ่งห้าเนาะค่ะ ของพ่อเดชตรงๆก็เลยได้ล่างตรงๆเลยก็ได้แก่เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ เจ็ดหกเนาะค่ะ ตรงกับความฝันเจ๊แดงเลยฝันกลางเว้นน่ะ ฝันว่าเลขออกแล้วเจ็ดหกนั่นถูกอยู่บ่ถูกหลายว่าซั่นว่า เอาค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกัน เป็นกำลังใจ <coughs> ให้เจ๊แดง <coughs> อย่าว่าเจ๊แดงพักผ่อนกันเด้อเจ๊แดงนอนหลายก็มื้อวานก็นอนแล้วจนจนได้ฝันกลางเว้นมื้อนี้อัดคลิปอัดหยังแล้วก็สินอนพักผ่อนค่ะ นอนพักผ่อนยังมีล้ายังเมื่อยยัง ย่างเคลื่อนไหวบ่ได้เมื่อย ต้องได้นอนอยู่กับที่ ถ้าย่างไปไกลบ่ได้ค่ะ เนาะ ช่วงนี้ช่วงราหูสิย้ายน่ะ ทับแรงซะเหลือเกินค่ะ เนาะขอให้ย้ายออกไปไวๆหลังวันที่สิบเจ็ด ก็คือสิดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะเหนือสิ่งอื่นใด สุขภาพแข็งแรงเงินหาได้ง่ายมาก เงินบ่อึดบ่อยากค่ะ หาจนตายก็หาบ่เบิดค่ะ ขอแต่ท่านอยู่ดีมีสุข ร่างกายแข็งแรง เอาเอาร่างกายแลกเงิน เอาสติปัญญาแลกเงินเฮาเนาะค่ะ เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย เป็นหนี้เพิ่นก็ต้องใช้ขวนขวาย ถ้าไม่ขวนขวายไม่มีทางจะหมดหนี้หมดสิน นะคะ ต้องขวนขวายดิ้นรนคำคำสัตย์คำมั่นสัญญา ก็ต้องเป็นคำมั่นสัญญาค่ะ ไม่งั้นคุณก็จะเป็นคนตบัดสัตย์ คิดว่าสิให้ ไอ้มื้อนั้นมื้อนี้แล้วบ่ได้ให้นี่ก็คือคนขาดความเชื่อถือไปแล้ว มันก็จะเป็นอะไรติดตัวเรา หลายอย่างเมื่อคืนฟังพระเทศน์เรื่องเป็นหนี้ไม่ใช้มีผลกรรมอย่างไรเนาะ ฟังจนจบเจ้าของฟังแต่คนเป็นหนี้สิฟังบ่บุนี่เอา ค่ะท่านผู้ชม ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ